จะทำตัวรูป10แล้วครับ13นะเพราะว่า11กล่าวยัง กล่าวแล้ว12กล่าวแล้วใช่ไหม ประมาณนะครับจะ13นะ เขาเลยเกริ่นไว้ก่อนนะครับตรงนี้ ปาฐะของพม่านะ เป็นแบบนี้ครับ เตอาเท โสแต่ว่าของอาจารย์ก็เป็นอะไร เตอาเทเส เดี๋ยวไปดูเช็คปาฐะอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เตอาเทเส นี่ แปลก่อนนะ เตอาเทโสอันว่าการอาเทศเป็น เต โหติย่อมมีฐานเนในตำแหน่ง ติสะแห่งติศัพท์ สุเตนะด้วยสูตรยถาทินา มีว่ายถะ ดังนี้เป็นต้น หรือยถานุปปันนา ดังนี้เป็นต้นนะครับ เตอาเทโสว่าการอาเทศเป็น เตโหติย่อมมีฐานเนในตำแหน่งติสะแห่งติศัพท์สุเตนะด้วยสูตรยถาทินามีว่ายถานุปปันนาดังนี้เป็นต้นดังนั้นใช้มหาสูตรนะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราลบ อธิกาศัพท์ ในท่ามกลางสมานใช้ ยะธนุปปันนานิปาตนาสิทชันติถ้ารู้สุทธิเขานิยมใช้ตีสุวุธิ ถ้าในนามกับสนธินะ อันดูสูตรต่อมานะครับ โรอันว่าความเป็นระ ทัสสะแห่ง ทะอักษร ทัสสะสัทเทในทัสสะศัพท์ โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าเอกาทิโตทัสสะระสังขยาเนอิติดังนี้ โรอันว่าความเป็นระทัสสะแห่งทะอักษร ทะสะสัทเทในทัสสะศัพท์โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าเอกาทิโตทัสสะระสังขยาเน นี่สูตรนี้แหละ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง ตัดบทครับสูตรนี้มีกี่บท
2 3 4
มาดูนี่นะปัญหาตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม อาจารย์ก็บอกให้ใส่ตัวนี้มา ใส่ทัศะมา แล้วก็ ทัศะตัวนี้เป็นอวิภัตตินิเทศ ลบสะทิ้งนะ ตามบทครับ สี่บทนะ เอกาทิโตติเอกังปะทังทัสสติเอกังปะทังราติเอกังปะทังสังขยานิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทามิตังสุตันติทัตตพังเอกาทิโตติเอกังปะทังทัสสติเอกังปะทังราติเอกังปะทังสังขยานิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพังเอกาทิโตติเอกังปะทังทัสสติเอกังปะทังราติเอกังปะทังสังขยาเนติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพัง ตัวตามมามีไหม มีนะ นี่ วาศัพท์ตามมาครับ ระอันว่าความเป็น ระ เอาตามนี้ก็ได้นะครับทัศะแห่งทะอักษร ใช่ไหม ทัศะแห่ง ทัศะศัพท์ เดี๋ยวค่อยดูปัญหานะเขียนไว้ก่อน เอาตามนี้ก่อน ระอันว่าความเป็นระ ทัศะแห่ง ทะอักษร ทัศะแห่งทัศะศัพท์ วัตมานัสสะอันเป็นไปอยู่ สังขยาเน ในจำนวน นับนะ ปรสะอันเป็นเบื้องหลัง สังขยาโตจากสังขยาศัพท์เอกาทิโตมีเอกาศัพท์เป็นต้น วา บ้างเพราะนั้นมีสองรูปไง มีสองรูปนะ เอกาลสะ ก็มีใช่ไหม เอกาทัสสะมีไหม เพราะนั้นวาศัพท์มีอัตวิกัปปนะ เดี๋ยวก็ไปดูปัญหาเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า ตรงนี้เป็นอวิภัตตินิเทศนะ ผมก็ มติของกัจเจนะและลุสิทธินะเป็น วิกัปปนะ ไม่แน่นอนนะเนี่ย เอกาทัสสะเอกาลสะส่วนโมคคัลลานะครับ เขาบอกว่า แปลงเป็นละได้ด้วยสูตรว่าละสังขยาโตวา แปลงทะของทัสสะศัพท์ที่อยู่ท้ายสังขยาศัพท์เป็นละตามสมควรและกล่าวว่าวาศัพท์ในสูตรนั้นมีอัตโหติตาวิภาสาจำแนกวิธี3อย่างแน่นอนเนี่ยไม่แน่นอนแล้วก็ ไม่มีในสูตรนะ เพราะนั้น ของโมคคัลลานะนะ ไม่พูดอะไรนะครับเพราะนั้นเราไปตามอะไร ไปตาม อาจารย์กัจเจนะและท่านฤาษีสิทธิ ตามมติของ ฤาษีปกรณ์นะอธิศัพท์ ในสูตรเนี้ย เอกาทิโตหมายเอา ทวิติเท่านั้น จึงไม่รู้เป็น ทวารสะ เตระสะนะ แปลงทะเป็นเตระนะ ไม่มีรูปอื่นในจำนวน14ขึ้นไปแต่คัมภีร์นี้ ท่านไม่กล่าวสูตรว่าอัฏฐาทิโตจากไว้นะครับ ที่แปลงทะของทัศะท้ายอัฏฐศัพท์เป็นต้นเป็นละในสังขยาได้บ้างนะ ดังนั้นอาทิศัพท์ใน สูตรนี้คือ เอกาทิโตเนี่ย จึง หมายถึงสังขยาศัพท์ ที่ แปลงท้ายเป็นละได้5ศัพท์ครับ ขีดเอาไว้นะตรงนี้สำคัญครับ5ศัพท์ เนื่องจากว่าอัฏฐาทิโต จะเนี่ยท่านบอกไม่มีประโยชน์ เพราะว่า สามารถใช้อธิศัพท์ ในสูตรว่า เอกาทิโต เป็นต้นเนี่ยกล่าวได้เลยนะครับ นะฟิลนะเพราะนั้น นัยยะของรุสิทธิ เอาแค่ทวิกติใช่ไหม ส่วนคัมภีร์นี้ เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่3ปัญจสตะ ครับ ตามวิเคราะห์ได้ไหม13เหมือนกันเนี่ย รุสิทธิเนี่ยพอทำเป็น สังขยาตัดทิศปุ๊บ หลังจากนั้นลงปัจจัยใน ปุรณะตัดทิศเลย เห็นไหม เห็นไหมแต่ว่าท่านอาจารย์กล่าวแยกกันนะตรงนี้กล่าวแยกกันนะตอนนี้เรากำลังทำให้เป็นสังขยาตัดทิศก่อน นะ เสร็จแล้วค่อยไปลงมาปัจจัยหลัง แต่ตรงนี้ทำปุ๊บลงปั๊บเลย ได้กล่าวคู่กัน เนี่ย13ครับตโยจา ทัสสะจาเตระสะนี่แปลง ติเป็นเตด้วยเตสูทิไหมของเราแปลงด้วยยะธานุปปานานิปาตนาสิชันติตโยจาอันว่า3ทั้งหลายด้วยทัสสะจาอันว่า10ทั้งหลายด้วยเตระสะชื่อว่า เตระสะ13เตทัสสะมีไหม มีไหม ไม่มีเนาะ มีเตระสะครับ เตระสะนะแปลงท้าเป็นระนะเพราะนั้น ถ้าตั้งวิเคราะห์เป็นถ้วยทัศมาส ได้รูปนี้ถ้าเป็นอติยตปริสสมาสได้รูปนี้ครับตีหิ อธิกาทัสสะเตระสะทัสสะอันว่า10ทั้งหลายอธิกาอันยิ่งตีหิด้วยสารทั้งหลายเตระสะชื่อว่าเตระสะแปลว่า13 13นะ อ๋อไม่มีนะไม่มีก็ดูกับอาจารย์ ดูตรงนี้เลยนะ ตรงช่วงของ แต่ตรงนี้ดูของอาจารย์นิดนึงเนี่ย มีลบเหมือนกับของอาจารย์ไหม อ๋อทำเป็นทอนทัสมาธิ เกี่ยวกันนะอ่ะมาดูนี่ ตโยจาทัสสะจา อิติอัเถในอัตนี้บทติดต่อกันนะชื่อทวันทัสมาด้วยนามานังสมุจโยทวันโตตั้งเป็นยุตตตสมาด้วยนามานังสมาโสยุตตโถโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันตาสะโลภจาสะสองสามด้วยวุตตฐานมะปโยโกแปง ติเป็นเตด้วยยาธานุปปานานิปาตานาสิชันติแปลงท่าเป็นราด้วยเอกาทิโตทัสสะระสังขยาเน ตรงนี้เป็นตัดทิแล้วนะ ตั้งเทระสะเป็นนามด้วยตัทเทตสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาติสุจารังเทระสะลงโยปตมาวิภัตด้วยริงกาเตตมาแยกเพนะสะออกจากสระอาด้วยปุพพมัทโทติตมัสสะรังสาเรนวิโยจาเย ลบสระหน้า เอาแปลงดิแปลง ใช่ไหมแปลงโยกับ อะเป็นอะด้วย ปัญจทีนามกาโรนามเยนะสัพพะกัสระอาด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นเตระสะแปลว่า 13ดิยังใจเย็นไม่ลงละปัจจัย ใจเย็นข้ามช็อตแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ขั้นตอนนี้นะ ขั้นตอนนี้เป็นสมาธิอยู่นะ เนี่ย ขั้นตอนตอนนี้ยังเป็น สมาธิอยู่ครับ พอ ทำการแปลง ถ้าเป็นละด้วยสูตรนี้นะเอกาทิโตทัสสาระสังขยาเน กลายเป็นตัดทิศแล้วเป็นรูปเสี้ยวไปแล้วนะ เสี้ยวนะ เพราะนั้นเดี๋ยวค่อยมาลงมะปัจจัยครับ ตอนนี้13แล้วนะ เดี๋ยว14ก็จะกล่าว ข้างหน้านะครับ